เริ่มเรื่องมาที่ท่านโซผู้หนึ่งตัวเขามีนามว่าโจเป่าเทียนก็จะเป็นหัวหน้าสำนักเป่าอินนั่นเองนะครับในตอนนี้ในด้านความแข็งแกร่งของเขาก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าเหล่าท่านโซสหายของเขาจะพยายามเข้าโจมตีเพื่อต่อสู้มานะครับแต่ทุกการโจมตีก็สามารถป้องกันได้ทุกรูปแบบก็เรียกได้เลยว่าการโจมตีของเหล่าท่านโซสหายของเขาคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้จึงทำให้เหล่าท่านโซกลุ่มนั้นก็ถึงกับกล่าวชื่นชมไปเลยนะครับในด้านความแข็งแกร่งของท่านในตอนนี้พวกเรายากที่จะสามารถต่อกรได้แน่นอนแต่ในระหว่างที่พวกเขาเองกำลังเข้าโจมตีต่อสู้ปะทะประลองพลังกันมันก็มีเสียงของใครบางคนมาพูดหยุดพวกเขาเอาไว้และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับจะเป็นทางด้านของทัพโซลิวต้งเหมยและก็เซียนลั่วเฉินนั่นเองนะครับทั้งสองที่มุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้เพื่อจะมายื่นข้อเสนอให้เจ้านิกายเป่าอินได้ทำการเข้าร่วมกับนิกายกู้หยุนของพวกเขานะครับแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแต่อย่างใดนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนแต่กล้าคิดที่จะบุกเข้ามาที่นิกายของพวกเขาเช่นนี้และก็ยังอยากที่จะให้นิกายของพวกเขานั้นยอมจำนนเป็นหนึ่งเดียวกับนิกายกู้หยุนอีกพวกเขาเองก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับนิกายกู้หยุนเป็นเพียงแค่นิกายระดับสามถ้าเกิดว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยยอมเข้าร่วมมือก็คงจะต้องกลายเป็นนิกายระดับสี่ให้ได้ก่อนเท่านั้นก่อนที่จะพุ่งเข้าไปในการโจมตีท่านโซลิวต้งเหมยเลยนะครับซึ่งในด้านการโจมตีของเขาถึงแม้ว่าจะเป็นการโจมตีพลังหินสามารถแช่ตัวของท่านโซลิวต้งเหมยจนกลายเป็นหินได้แต่ทว่าท่านโซลิวต้งเหมยก็สามารถทำลายการโจมตีของเขาได้อย่างง่ายดายและก็ยังโจมตีสวนกลับจนรอยกระเด็นไปอีกด้วยทางด้านของท่านโซอีกคนท่านโซสายฟ้าตัวเขาที่เห็นเซียนลั่วเฉินนะครับก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบยันสายฟ้าของเขาในการเข้าโจมตีเซียนลั่วเฉินไปแต่การโจมตีของเขาก็ยังไม่เป็นผลอยู่ดีนะครับเซียนลั่วเฉินสามารถป้องกันการโจมตีได้อย่างง่ายดายแถมเซียนลั่วเฉินก็ยังได้พูดบอกกับท่านโซคนนี้ไปอีกว่าสายฟ้าของเจ้าเพียงแค่นี้มันไม่สามารถที่ทำอะไรข้าได้หรอกเดี๋ยวข้าจะแสดงสายฟ้าที่แท้จริงให้กับเจ้าได้ดูก่อนที่เซียนลั่วเฉินจะเปิดใช้รูปแบบพลังสายฟ้าสุดแข็งแกร่งของเขาในการเข้าโจมตีไปนะครับเป็นการโจมตีข่มขู่เท่านั้นและก็แสดงให้รู้ว่าข้าน่ะเทพกว่าจนตัวเขาที่ได้เห็นการโจมตีสายฟ้านี้แล้วก็ถึงกับยืนอึงอาปากค้างทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับเป็นสายฟ้าที่ตัวเขานั้นไม่เคยได้พบได้เจอมาก่อนแต่พอจะสามารถรับรู้ได้ว่าสายฟ้านี้เป็นสายฟ้าอย่างดีสายฟ้าที่แข็งแกร่งในตำนานนั่นเองนะครับพวกเขาก็ถึงกับหวาดกลัวเกรงกลัวไม่รู้ว่าท่านโซหลิวตงเหมยและก็เซียนลู่เฉินผู้นี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมถึงได้แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แต่ทว่าท่านอาวุโสโจเทียนเป่านะครับเป็นเจ้านิกายสำนักเป่าอินตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวอยู่แล้วถึงแม้ว่าสองคนนี้จะแข็งแกร่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเจอบรรพบุรุษของเขาแล้วก็รับรองได้เลยว่าพวกเจ้าน่ะจะไม่สามารถที่ทำอะไรได้แน่ก่อนที่เขาจะทำการเรียกท่านโซของพวกเขาออกมาเลยนะครับมันก็จะเป็นบรรพบุรุษจากตระกูลเฉานั่นเองซึ่งบรรพบุรุษจากตระกูลเฉาที่ได้ปรากฏตัวออกมาตัวเขาก็ได้พูดถามเลยว่าพวกเจ้าเป็นใครมาจากไหน กล้าดียังไงถึงมากล้าทำร้ายสาวกของพวกเราเช่นนี้แต่พอได้ปรากฏมาเท่านั้นแหละครับผมได้มาเห็นเซียนลั่วเฉินและก็ทัพโซลิวต้องเหมยเขาเองก็พอจะสามารถรับรู้ได้ว่าสองคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ในตอนนี้ก็ต้องรีบก้มกล่าวคารวะทำการโจมตีเหล่าสาวกของเขาไปเลยนะครับที่กล้ามาทำร้ายต่อคนคนนี้ซึ่งตัวเขาก็ได้เห็นเซียนลั่วเฉินมาตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้วนะครับเซียนลั่วเฉินก็ได้เคยได้พบมาเจอกับเขามาก่อนบรรพบุรุษจากตระกูลเฉาก็ถึงกับต้องรีบก้มกล่าวคารวะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับลูกศิษย์สาวกของเขาที่กล้าทำเช่นนี้ไปนะครับและภาพก็ตัดมาทางด้านของสาวสวยจันทาสีน้ำเงินนะครับซึ่งตัวเธอก็จะเป็นเจ้านิกายจันทาสีเงินในตอนนี้ที่กำลังดูดซับพลังอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับแต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้พอดีซึ่งตัวเธอก็ไม่รู้ฮะว่าพระเอกเป็นใครมาจากไหนแต่กล้าคิดที่จะบุกเข้ามาหาเธอเช่นนี้นะครับตัวเขาเองก็พยายามที่ทำการเข้าตรวจสอบพลังในร่างกายของพระเอกดูแต่ก็ไม่สามารถตรวจสอบสัมผัสได้รับรู้ได้เลยว่าคนคนนี้แข็งแกร่งมากๆในตอนนี้ก็พยายามเปิดใช้รูปแบบอาณาเขตของเธอในการสำรวจพลังของพระเอกที่แท้จริงนะครับในการโจมตีเพื่อควบคุมพระเอกแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้พระเอกยืนแอคแบบเท่ๆนะครับสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบและก็ยังโจมตีสวนกลับด้วยอาณาเขตอีกด้วยก็สามารถทำลายอาณาเขตภาพลวงตาของเธอไปได้อย่างง่ายดายจึงทำให้ตัวเธอในตอนนี้ก็ถึงกับตกใจมากพอสมควรขนาดอาณาเขตของเธอในตอนนี้แข็งแกร่งมากๆแต่ชายหนุ่มคนนี้ยังสามารถโจมตีทำลายของเธอได้ตัวเธอก็สามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่าคนคนนี้แข็งแกร่งจริงๆสุดท้ายก็ยอมจำนนต่อพระเอกไปนะครับยอมมอบสมบัติที่พระเอกนั้นต้องการส่งมอบให้กับพระเอกไปเหมือนกันทางด้านของเจ้านิกายกุหยุนตัวเธอในตอนนี้ก็กำลังขนส่งนะครับผมทำการผูกเหมือนมัมมี่นะฮะก็จะเป็นสาวกของนิกายจันทาสีเงินนั่นแหละครับผมตัวเธอก็พยายามนำตัวของสาวสวยคนนี้กลับไปที่นิกายจันทาสีเงินนะครับเผื่อว่าจะได้ความดีความชอบได้แต่พอมุ่งเดินทางมาถึงเท่านั้นแหละครับผมในตอนนี้ก็ถึงกับตกใจมากพอสมควรนะครับก็จะมีผู้คนมากมายที่อยู่ยังสถานที่นี้และก็ได้มาเจอกับพระเอกอีกคนนึงอีกด้วยแต่ก็ไม่รู้นะฮะว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนแต่หญิงสาวคนนี้หลังจากที่ลุกขึ้นมาเจอพระเอกแล้วตัวเธอรู้ได้เลยนะครับว่าคนคนนี้เป็นคนที่เธอนั้นได้เห็นที่สวนสมุนไพรก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแต่ก็ยังพูดไม่ทันยังไม่ทันได้จบนะครับเจ้าดีกาจันทาสีเงินก็ทำการโจมตีเธอจนลอยกระเด็นออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือแบบว่าถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าบาดเจ็บสาหัสก็ว่าได้เลยนะครับซึ่งเหล่าสาวกจากนิกายต่างๆไม่ว่าจะเป็นนิกายเทียนเป่านะครับรวมถึงนิกายจันทาสีเงินแห่งนี้และก็ตระกูลต่างๆที่อยู่ในอาณาเขตของเขาพวกเขาก็ยอมเข้าร่วมยอมจำนนต่อนิกายกูหยุ่นไป เห็นความเทพของพระเอกแล้วนี่คือต้องยอมเนี่ยไม่ยอมไม่ได้ไม่งั้นโดนพระเอกเล่นงานเละแน่ๆส่วนทางด้านของเซียนลวดเฉินเองก็กล่าวแนะนำตัวเจ้านิกายที่พวกเขานั้นจะต้องเคารพให้กับทุกคนได้รับรู้มันก็จะเป็นสาวสวยจากนิกายกุยุนผู้นี้นั่นแหละครับผมจึงทำให้ตัวเธอที่ยินก็ถึงกับรู้สึกทึ่งและก็ตกใจมากๆว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็ยังงงอยู่เลยนะครับก่อนหน้านี้ก็เกือบที่จะถูกยึดถูกทำลายนิกายไปแล้วแต่พอได้มาเจอกับกลุ่มพระเอกแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันดันเปลี่ยนไปซะงั้นเลยและภาพก็ตัดมาทางฝั่งของท่านโซกลุ่มหนึ่งซึ่งพวกเขาในตอนนี้พยายามเปิดค่ายกลขึ้นมามันจะเป็นค่ายกลกระจกระดับหกของเขาเพื่อทำการกลับไปที่นิกายกุหยุนนะครับแต่สิ่งที่พวกเขานั้นพยายามที่ทำมันก็ไม่สามารถทำได้ค่ายกลของเขามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปนะครับจึงทำให้ในตอนนี้มันก็ได้ระเบิดแตกสลายไปอีกครั้งจึงทำให้ทัพโซลิงเสี่ยวเทียนผู้นี้ตัวเขานั้นก็รู้สึกสงสัยมากตลอดระยะเวลาที่เขานั้นพยายามสร้างค่ายกลระดับหกนี้ขึ้นมาแต่มันก็ยังไม่สามารถสร้างมันสำเร็จได้อยู่ดีนะครับสิ่งเดียวที่เขานั้นคิดได้ในตอนนี้การที่จะสามารถสร้างค่ายกลระดับหกนี้สำเร็จได้มันต้องมีสายเลือดของคนผู้นั้นนะครับพวกเขาก็เลยคิดว่าจะกลับไปสำรวจที่สถานที่แห่งนั้นดูนะครับเผื่อว่าจะเจอเบาะแสของคนที่มีสายเลือดท้าทายสวรรค์นั่นเองแต่ทว่าท่านโซเลียงอีกก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกลับไปสำรวจแต่อย่างใดเพราะในตอนนี้เขาก็ได้ส่งคนของเขาไปสำรวจตรวจสอบดูมาแล้วในตอนนี้ก็คงจะต้องกลับมาแล้วเหมือนกันนะครับเขาก็ได้กลับไปหาเหล่าศิษย์ของเขาเพื่อถามสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับแต่ทว่าเหล่าสาวกของเขาที่มาถึงทุกคนก็ต่างพากันตกใจมากเหมือนกับว่าสั่นกลัวบางสิ่งบางอย่างนะครับผมสุดท้ายพวกเขาก็ได้รายงานบอกแก่หัวหน้าสำนักของเขาไปว่าหลังจากที่พวกเขานั้นกลับไปที่นิกายระดับสามในตอนนี้นิกายระดับสามไม่มีเหลืออยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับถึงแม้ท่านโซลิงเสี่ยวเทียนตัวเขาจะพยายามใช้กระจกของเขาทำการตรวจสอบสำรวจดูที่นิกายกูหยุนนะครับแต่สิ่งที่พวกเขานั้นพยายามที่จะสัมผัสมันก็ไม่สามารถสัมผัสได้เหมือนกันในตอนนี้กระจกของเขาก็ถูกทำลายไปอีกหนึ่งอันเลยก็ว่าได้ทางด้านของนิกายกูหยุนหลังจากที่ในตอนนี้นิกายกูหยุนกลายเป็นนิกายระดับห้าแล้วเนื่องโดยที่ก็มีสาวกจากนิกายต่างๆยอมเข้าร่วมยอมจำนวนหมดนะครับจึงทำให้นิกายกูหยุนก็ได้กลายเป็นนิกายระดับห้าแล้วเรียบร้อยนะครับเหล่าสาวกเจ้าสำนักจากนิกายต่างๆที่พวกเขาเคยเข้าโจมตีนิกายกูหยุนจนได้รับความเสียหายทุกคนก็จะต้องกลับมาทำงานรับใช้ซ่อมแซมสิ่งๆต่างๆที่ทำลายไปนะครับในตอนนี้ก็จะมีพระเอกเป็นคนที่คอยควบคุมแต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันก็เป็นไปตามสิ่งที่พระเอกคิดจริงๆนะครับมันก็จะมีชายหนุ่มคนหนึ่งได้วิ่งมาด้วยสีหน้าที่ตกใจนะครับเหมือนกับเขาได้พยายามที่จะวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างมาและสิ่งสิ่งที่เขานั้นได้วิ่งหนีมามันก็จะเป็นพวกสัตว์อสูรนะครับเป็นสัตว์อสูรระดับห้าอีกด้วยแต่มันก็ไม่ได้คลานามือลัวเฉินแต่อย่างใดนะครับลัวเฉินได้พุ่งเข้าไปใช้พลังสายฟ้าของเขา ในการโจมตีแมงมุมพิษพวกนี้มันก็ถูกทำลายร่างแหลกสลายตายไปเหมือนกันนะครับส่วนพวกอสัตว์อสูรเสือขาวมันก็จะถูกแตงโมฮะผมเป็นแตงโมที่พระเอกได้ปลูกขึ้นมาในตอนนี้ก็จะได้กลายเป็นเทพสงครามแล้วนะครับผมทำการจัดการโจมตีพวกเสือขาวพวกนั้นไปเรียบร้อยนะฮะขนาดสมุนไพรที่พระเอกปลูกขึ้นก็ยังโหดนะฮะผมนับภาษาอะไรพระเอกนี่คือแข็งแกร่งเว่อร์เลยครับแต่ก็ดูเหมือนว่าพระเอกก็พอจะรู้นะครับตัวบงการเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็คงจะต้องเป็นไอ้ชายหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนที่ล่อสัตว์อสูรพวกนั้นมานะครับลัวเฉินก็เลยทำการจับตัวเขาเอาไว้และก็พยายามที่จะถามว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่มาที่นี่เพื่อที่จะทำอะไรกันซึ่งตัวเขาก็พยายามที่จะปฏิเสธไปเป็นเพียงแค่ผู้ที่ผ่านทางมาเท่านั้นไม่ได้คิดที่จะมาก่อความวุ่นวายเลยก่อนที่เขาก็จะนำเอาสมุนไพรระดับห้าส่งมอบให้กับพระเอกเป็นการตอบแทนไปนะครับแต่ทว่าพระเอกก็รู้นะว่าสมุนไพรนี้มันไม่ใช่สมุนไพรธรรมดามันเป็นสมุนไพรที่ล่อสัตว์อสูรพวกนั้นมานะครับผมถูกคำพูดที่ชายหนุ่มคนนี้พูดพยายามโกหกพระเอกนะครับแต่พระเอกก็สามารถรับรู้ได้หมดทุกรูปแบบนะฮะไม่สามารถที่จะโกหกพระเอกได้จนชายหนุ่มคนนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะโกหกไปในรูปแบบไหนไม่สามารถโกหกคนพวกนั้นได้อยู่ดีนะครับตัวเขาก็เลยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาได้ทำการวาร์ปหายหนีออกไปจากที่นี่ไปนะครับแต่ถึงแม้จะสามารถหนีออกจากกรงขังสายฟ้าของลั่วเฉินได้ก็ยังมีทัพโซลิวตงเหมยที่คอยดักอยู่แล้วนะครับในตอนนี้ทัพโซลิวตงเหมยก็ทำการซัดหน้าของชายหนุ่มคนนี้ไปนะครับจนตัวเขาในตอนนี้ก็ถึงกับถูกซัดได้จนลอยกระเด็นไปแต่ก็ไม่ใช่ร่างจริงเหมือนกันนะครับเป็นเพียงแค่ร่างแยกของเขาที่ได้แยกออกมาเท่านั้นร่างจริงในตอนนี้ก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของพระเอกอีกครั้งนะครับจึงทำให้ลัวเฉินและก็ทั้งโซลิวตงเหมยทั้งสองก็พยายามร่วมมือกันอีกครั้งในการเข้าโจมตีชายหนุ่มคนนี้ไปนะครับแต่การโจมตีของพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ชายหนุ่มคนนั้นก็ยังสามารถหนีรอดออกไปจากที่นี่ได้อยู่ดีตัวเขาก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกไปเลยไม่คิดเลยว่านิกายกุยุนแห่งนี้จะมีความน่าสนใจยิ่งหนักนะครับไว้โอกาสหน้าพวกเราจะได้พบกันใหม่อีกครั้งก่อนที่เขาจะได้ออกไปจากที่นี่ไปนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พระเอกก็จะได้เห็นแสงปริศนาออกจากร่างกายของคนอื่นๆนะครับเหมือนกับว่าพวกเขากำลังถูกชักใยด้วยบางสิ่งบางอย่างและคนที่เป็นตัวต้นเหตุต้นเรื่องของพลังปริศนานี้มันก็คงจะต้องเป็นชายหนุ่มคนนั้นอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งพระเอกก็พอจะสามารถสัมผัสได้พระเอกก็ถึงกับกล่าวพูดขึ้นมาเลยนะครับว่าเจ้าช่างเป็นคนที่มีความน่าสนใจเลยจริงๆในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะฮะสามารถรับชมตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป วี ที วี เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย